จากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีฝนตกหนักค่ะต่อเนื่องในพื้นที่สปป.ลาวนะคะก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงค่ะสูงขึ้นก็ส่งผลให้ ปริมาณน้ำโขงนะคะที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายค่ะยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะและได้เริ่มหนุนเข้าลำน้ำสาขาค่ะที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ค่ะแต่มีแนวโน้มนะคะว่าทรงตัวและก็จะเริ่มลดลงค่ะหากไม่มีฝนตกจากทางตอนเหนืออีกค่ะ ระดับน้ำโขงนะคะที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายค่ะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกวันค่ะโดยมีระดับสูงสุดอยู่ที่ เก้าเมตรสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะก่อนจะทรงตัวและก็เริ่มลดลงอย่างช้าๆค่ะทั้งนี้นะคะหากไม่มีฝนตกทางตอนเหนือหรือว่าทางสปป.ลาวเนี่ยไม่มีการระบายน้ำจากเขื่อนเพิ่มระดับน้ำก็คงจะลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะโดยล่าสุดนะคะระดับน้ำโขงเนี่ยวัดที่สวนอุทกวิทยาหนองคายกรมทรัพยากรน้ำเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะมีระดับอยู่ที่ เก้าเมตรสี่สิบสามเซนติเมตรถือว่าเป็นระดับน้ำโขงสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะส่วนท่อนไม้แล้วก็เศษไม้ที่ลอยมากับน้ำเนี่ยก็เริ่มน้อยลงจนเกือบไม่มีแล้วแต่ว่าน้ำนะคะก็ยังคงไหลเชี่ยวอยู่ค่ะ
ค่ะระดับน้ำโขงที่สูงขึ้นได้เริ่มหนุนเข้าลำน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงค่ะตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้โดยเฉพาะลำน้ำที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำส่วนลำห้วยสาขาที่อยู่ในพื้นที่ที่สูงและน้ำในลำห้วยมีระดับสูงกว่าแม่น้ำโขงก็ยังคงระบายลงในแม่น้ำโขงได้อย่างช้าๆค่ะ ในส่วนของเทศบาลเมืองหนองคายเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดในเรื่องของน้ำโขงเอ่อล้นตลิ่งแล้วก็ยังเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมฉับพลันหากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ค่ะโดยเจ้าหน้าที่นะคะติดตามสถานการณ์น้ำโขงตลอดทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะซึ่งประชาชนท่านใดนะคะที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์แม่น้ำโขงกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เฝ้าระวังนะคะเนื่องจากเราอยู่ริมน้ำเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่า
ใช่
ก็ต้องคอยดูคอยระมัดระวังกันค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นพายุเป็นฝนตกบ่อยด้วย
ค่ะ